สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับนุชนะคะทุกคน เหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตในเรื่องของการตั้งครรภ์ของนุชนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็เข้าสู่ week ที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะคะ ในส่วนของ episode นี้นะคะ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการอัลตราซาวด์แล้วก็การตรวจโครโมโซมของลูกน้อยในครรภ์นะคะว่าเป็นอย่างไรแล้วก็รวมถึงการอัลตราซาวด์ที่นี่ต่างจากบ้านเราไหม ก็เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ อันแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการอัลตราซาวด์ก่อนนะคะว่าเป็นยังไง การอัลตราซาวด์ที่ประเทศสวีเดนเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากบ้านเรานิดนึงทุกคน คือบ้านเราถ้าเราตรวจพบว่าเราตั้งครรภ์ใช่ไหมคะ เราก็สามารถไปหาคุณหมอเพื่อทำการอัลตราซาวด์ดูว่าเราเป็นการตั้งครรภ์ที่สมบูรณ์นะ ไม่ใช่เป็นการตั้งครรภ์นอกมดลูก ไม่ใช่เป็นการตั้งครรภ์ที่แบบว่า ท้องลมอะทุกคนที่เขาเรียกว่าท้องไม่สมบูรณ์ใช่ไหมแต่ว่าที่ประเทศสวีเดนไม่นะคะ ทุกคน คุณหมอเขาจะมี routine ในการอัลตราซาวด์ของเขา ซึ่งตอนที่นุชรู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์แล้วโทรหาคุณหมอเพื่อจะทำการอัลตราซาวด์คุณหมอตอนนั้นที่บอกว่าเจ็ด week นะคะที่นุชนัดคุณหมอ คุณหมอยังไม่อัลตราซาวด์ให้ เพราะคุณหมอแจ้งว่ามันเป็นการอัลตราซาวด์ที่เร็วเกินไป ก็คือถ้าเป็นภาษาสวีเดนเขาเรียกว่า tidigt ultraljud เขาคุณหมอก็เลยเป็นแบบ early ultrasound คุณหมอก็เลยไม่ทำให้ นัดไปตอนที่ week ที่ สิบสาม รวมถึงการตรวจโครโมโซมก็เป็น week นั้นด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของการอัลตราซาวด์คุณหมอได้แจ้งว่าโดยปกติถ้าครรภ์ปกติไม่มีปัญหาอะไรไม่มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำคร่ำน้อยเกินไปมดลูกสั้น หรือไม่มีภาวะเสี่ยงในการตั้งครรภ์คุณหมออาจจะอัลตราซาวด์แค่ สองถึงสาม ครั้งแค่นั้นเอง ครั้งแรกก็คือในส่วนของการอัลตราซาวด์ดูโครโมโซมครั้งที่สองก็คือเป็น routine อัลตราซาวด์ดูการเจริญเติบโตของลูกว่าเขาเจริญเติบโตในเกณฑ์ที่ที่ถูกต้องเหมือนตามเกณฑ์เขาไหม แล้วก็อัลตราซาวด์ดูเพศ แล้วก็ในส่วนของครั้งที่สามก็คือ เป็นไตรมาสสุดท้ายที่อัลตราซาวด์ดูปากมดลูก แล้วก็ดูลักษณะของลูกว่ากลับหัวหรือยังไม่กลับหรือว่ามีภาวะหรือเกณฑ์การคลอดก่อนกำหนดหรือเปล่า อันนี้สาม สามครั้งหลักๆนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีข้อยกเว้นในกรณีที่คุณแม่นะคะเกิดความผิดปกติหรือว่าครรภ์ของคุณแม่แบบเสี่ยง อย่างเช่น คุณแม่มีเรื่องในส่วนของปากมดลูกสั้น น้ำคร่ำน้อย คุณหมอก็อาจจะนัดอัลตราซาวด์เพื่อ follow up บ่อยๆ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการตั้งครรภ์ อันนี้ก็คืออันนี้ก็คือในส่วนของอัลตราซาวด์ที่ประเทศสวีเดนนะคะ คือเราไม่ได้แบบว่าอยากไปอัลตราซาวด์แล้วก็คุณหมออัลตราซาวด์ทุกเดือนทุกเดือนคุณหมอไม่ทำให้นะคะ ถ้าอยากอัลตราซาวด์แล้วทุกเดือนคุณหมอก็คือเราต้องไปที่แบบเหมือนเป็นคลินิก private เราต้องจ่ายเงินเองอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าตาม routine ของโรงพยาบาลอะไรเงี้ย คุณหมอแจ้งว่าการอัลตราซาวด์ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นที่จะต้องทำทุกเดือนถ้าการตั้งครรภ์ไม่ได้มีความผิดปกตินะคะ เสร็จในเรื่องของอัลตราซาวด์เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง เรื่องของการตรวจโครโมโซมนะคะทุกคน คือตั้งแต่นุชตั้งครรภ์อ่ะก็คืออ่านหาข้อมูลเยอะมาก แล้วก็มาอ่านเจอในเรื่องของการตรวจโครโมโซม ภาวะดาวน์ซินโดรมแล้วก็ ในกลุ่มเอ็ดเวิร์ด ซึ่งถามว่านุชมีความรู้ในเรื่องของ กลุ่มพวกนี้ไหมจริงๆก็ไม่ก็เพิ่งจะมีแบบมาอ่านหาข้อมูลตอนที่เราท้องอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยมันจะมีวิธีการตรวจยังไงบ้าง ซึ่งคุณหมอแจ้งว่าที่ที่ประเทศสวีเดนนะคะสองวิธีหลักๆที่คุณหมอเขาทำนั้นก็คือการตรวจเลือดแล้วก็การเจาะน้ำคร่ำของนุชนะคะคุณหมอตรวจเลือดก่อนก็คือเราไปเจาะเลือดแล้วก็พอวีคที่สิบสามคุณหมอก็นัดไปอัลตราซาวด์พร้อมกับแจ้งผลการตรวจเลือดโครโมโซมของลูกน้อยในในครรภ์ของเราว่าเป็นยังไง การตรวจอัลตราซาวด์ routine ตรงนี้นะคะคุณหมอจะแจ้งผลอัลตราซาวด์ก่อนนะคะว่า เราเป็นการตั้งครรภ์ที่สมบูรณ์นะคะไม่มีการตั้งครรภ์นอกมดลูกหรือว่าการท้องลมอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วก็น้ำคร่ำเราก็คือสมบูรณ์ ไม่มีอะไรผิดปกติพอหลังจากตรงนี้เสร็จทุกคนก็คือคุณหมอจะมาแจ้งผลเกี่ยวกับโครโมโซมของลูก คือทุกคนเชื่อไหมว่า ร้อยทั้งร้อย คุณพ่อคุณแม่ จะค่อนข้างกังวลเรื่องนี้นะนุชไม่รู้ว่าใครกังวลนะแต่ของนุชอะ หนึ่งคือเราตั้งครรภ์ ท้องแรกแล้วก็เราก็แบบ ไม่มีประสบการณ์อะทุกคนมันตื่นเต้นมันกังวลแล้วก็มันเป็นการอัลตราซาวด์ครั้งแรกตื่นเต้นไปหมดอะพอเห็นลูกแล้วก็ร้องไห้คือแบบ น้ำตามันก็ไหลไหลไหลอะทุกคนคือแบบอะไรมันจะ sensitive ขนาดนี้เราก็ไม่รู้อะพอเรามานั่งฟังแบบ ตอนที่คุณหมอจะบอกผล ตรวจโครโมโซมอะอันนั้นน่ะมันเป็นอะไรที่บีบหัวใจมากอะทุกคนคือตื่นเต้นที่สุดในชีวิตเท่าที่คือตื่นเต้นมาคือ ตื่นเต้นสุดๆอะแล้วพอคุณหมอแจ้งว่า ผล ตรวจโครโมโซมเป็นปกติไม่มีกลุ่มเสี่ยง ดาวน์ซินโดรมเอยหรือว่าภาวะเอ็ดเวิร์ด เหมือนยกภูเขาออกจากอกอะทุกคนมันโล่งแล้วก็คือร้องไห้อย่างเดียวแล้วคุณหมอก็ ก็แบบ เราก็พูดกับคุณหมอว่าแบบว่า ขอโทษนะคะคุณหมอที่แบบเออร้องไห้หนักมากอะไรคุณหมอบอกว่าเขาเข้าใจ moment แบบเนี้ยเขาคือเขาเจอมาทุกวันอะไรเงี้ยพอคุณหมอแจ้งในเรื่องของการอัลตราซาวด์ผลอัลตราซาวด์โครโมโซมเสร็จ ทุกคนรู้สึกว่าความเครียดมันมันหายไปแล้วจากการที่เรารอตั้งแต่เรารู้ว่าเราท้องจน สัปดาห์ที่สิบสามมาฟังในเรื่องของผลอัลตราซาวด์แล้วก็ โครโมโซม ก็คือแบบ ทั้งดีใจนะทุกคนตื่นเต้นมาก ทีนี้นุกก็เลยถามคุณหมอว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะการตรวจโครโมโซมตรงไอ้ตรงเนี้ยมันมีความจำเป็นไหม แล้วก็ หรือว่าจะต้องทำไหมอะไรเงี้ย คุณหมอแจ้งว่าถ้าในกรณีกลุ่มของคุณแม่ที่ อายุน้อยกว่า สามสิบ ปี เอ้ย อายุน้อยกว่า สามสิบห้า ปีอ่ะ คุณหมอไม่ได้บังคับนะคะว่าคุณจะต้องทำการตรวจโครโมโซม แต่คุณหมอจะแนะนำเฉยๆว่าทำก็ดีนะอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้ากลุ่มที่ สามสิบห้า ปีขึ้นไป คุณหมอจะบังคับเลยเป็นเกณฑ์บังคับว่าคุณจะต้องตรวจโครโมโซมนะคะ เพราะว่ามันมีผลเสี่ยงหรือว่าเป็นกลุ่มที่เสี่ยง แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าคนที่อายุน้อยกว่า สามสิบห้า ไม่มีผลเสี่ยงหรือว่าไม่ใช่ไม่เสี่ยงเลยนะคะ ก็เสี่ยงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ ตรวจก็ดีกว่าเราไม่ตรวจ นุกก็เลยตัดสินใจที่ตรวจนะคะพยาบาล การอัลตราซาวด์แล้วก็การตรวจโครโมโซมนะคะ ของที่ไทยน่าจะแพงเนาะ แต่ว่าที่ประเทศสวีเดนอะของนุชอะก็คือตรวจฟรีไม่เสียทั้งค่าอัลตราซาวด์แล้วก็ไม่เสียทั้งค่าตรวจโครโมโซมใดๆทั้งสิ้นนะคะ ที่นี่ก็คือตรวจฟรี เพราะฉะนั้นก็ <sighs> เพราะฉะนั้นในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลต่างๆที่นี่ก็ก็เลยเบากว่าที่บ้านเราหน่อยนะคะ ก็วันนี้นะคะทุกคนมาอัปเดตในเรื่องของการตั้งครรภ์แล้วก็ในเรื่องของการตรวจโครโมโซมของลูกน้อยนะคะ ยังไงฝากทุกคนนะคะ ติดตามให้กำลังใจกันเหมือนเดิมนะคะ ส่วนของ episode หน้านะคะ จะเป็นพูดคุยในเรื่องของอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ